อรุณสวัสดิ์ครับโอ้วันนี้หนาวมากตื่นมา17องศาตอนนี้เริ่มดีขึ้นมาหน่อยเป็น18องศาแล้วหนาวจริงหนาวมากปะ โคตรหนาวเราเพิ่งอาบน้ำแต่งตัวอะไรกันเสร็จเรากำลังจะมาทานข้าวเช้ากันของที่พักนะฮะนี่ได้ยินเสียงอะไรไหมครับมันไม่ใช่เสียงฝนตกนะเมื่อคืนเนี่ยนอนแบบ ASMR แบบเสียงแบบนี้เลย มันคือเสียงน้ำตก หลับสนิท
ใช่หลับสบายสุด <laughs>
คนนั้นอะหลับสนิท เดี๋ยวเราจะรีบกินใช่ไหมเพราะว่าพี่เก่งเขาจะมารับเรา
พี่เก่งมา 8:30
พี่เก่งคือคนขับรถนะครับคนขับรถที่เราโทรไปบอกว่าไป วิวระเบียง
ระเบียงวิว
วิว ตอนนี้ 7:59 วันนี้ทำเวลาได้ค่อนข้างดีมั้งอยู่เชียงใหม่มา3วันก่อนหน้านี้
เพิ่งสัมผัสอากาศเย็น
<laughs> เพิ่งสัมผัสอากาศเย็นวันนี้แหละ
<laughs>
คือไอ้เมื่อวานอะตอนที่อยู่ข้างบนของเมื่อวานอะมันก็เย็นนะแต่มันเย็นไม่เท่านี้
ใช่เพราะเมื่อเช้าตื่นมา17องศาเป็นมาก
ใช่ของเมื่อวานมันตื่นตอนเราตื่นมัน20ป่ะ
23
23ของเมื่อวานนี่เรามาอยู่แล้วมันเหมือนค่อยๆลงค่อยๆลงใครมาพรุ่งนี้ก็จะหนาวขึ้นเน่เน่ทำ
แล้วชงไมโล
เมโลกินอ๋อมีปังปิ้งด้วย
ใช่มีปังปิ้งด้วยนะ
นี่แบบขนมปังให้
แล้วก็มีเครื่องปิ้งขนมปังให้ด้วย
พร้อมมาแล้วข้าวมาแล้ว ข้าวมาแล้ว ชงไปนะชง <laughs> ขอบคุณนะครับโอ้โคตรดีอ่ะมันแบบอุ่นๆเลยอ่ะยังไม่กินเลยแบบถือไว้อย่างเงี้ยเป็นข้าวต้มนะฮะไข่แบบสวยมากเลยพี่เขาบอกว่าถ้าไม่พอเติมได้นะฮะน่าจะเอามาอีก2ถ้วยได้เลย
อุ๊ยน่ากิน
สดร้อนๆอากาศเย็นๆ โห โหเอาพี่ครับเอาอีกถ้วยหนึ่งเลยก็ได้ครับขอบคุณครับมันก็เห็นหมูปะวะ มันเป็นเอ็นน่ะมันเป็นแบบกรึบๆอ่ะโห โคตรดี ขอตัวรีบกินกันก่อนนะฮะเพราะตอนนี้จะ 8:30 แล้ว 8:10 แล้วบรรยากาศดีมากอยากบอกเลย ไป โอ้โหโคตรดี อ่ะฮะเมื่อกี้พี่เก่งมาหาเราแล้วแต่พี่เก่งบอกว่าเดินไปเองก็ได้นะครับมัน500 เมตรเองเราก็เลยจะลองเดินกันแล้วพี่เก่งก็บอกทางเรามาแล้ว โอ้โห เดินชัน ขึ้นเครื่องเดินชันไว้เนี่ยใครโทรมาอ๋อพี่เก่งโทรมาเขาโทรมาบอกได้เลยว่าผิดทางฮัลโหลครับ
เขามั่วหรือเปล่า
โอเคครับเอาละฮะพี่เก่งตัวจริงโทรมาบอกแล้วเมื่อกี้พี่เก่งมาหาเราแล้วแต่พี่เก่งบอกว่าเดินไปเองก็ได้นะครับมัน500 เมตรเอง <laughs> สรุปคนที่บอกให้เราเดินไม่ใช่พี่เก่งตัวจริงเหรอ
เขาแค่อาจจะเห็นว่าเราอยู่ตรงนั้นนานหรือเปล่าก็เลยแบบถามว่าไปไหน
อ๋อแปลว่าเมื่อกี้ไม่ใช่พี่เก่งหรือทุกคนที่นี่ชื่อเก่ง เรามั่วนะเราเป็นนักท่องเที่ยวของแท้แหละแบบมั่วๆซั่วๆครับผมสวัสดีครับ เพื่อนรักขึ้นก่อนอันนี้คนละเท่าไหร่เหรอครับ โอเคครับ
ตอนเช้านี่ไปกิ่วฝิ่นไหม
อ๋อไม่ได้ไปครับ
เช้าไม่ได้ไปใช่ไหมครับมาพักกี่คืน
ครับผม คืนเดียวครับตื่นไม่ทัน <laughs> ขอบคุณครับ อันนี้พี่เก่งตัวจริงแล้วนะฮะ <laughs> เมื่อกี้น่าจะเจอผิดเก่งสวัสดีครับ นั่งได้ครับ
มาจากที่ไหนครับเนี่ย
ผมมาจากปทุม
ลพบุรีเอา
ปทุม
<laughs> ครับผมแต่วันนี้มาวันที่4แล้วครับหมายถึงมาเชียงใหม่ครับ
อ๋อผมมาเมื่อวาน
แล้วก็ตรงมาแม่กำปองเลยครับโอ้โหถ้าแม่กำปองผมเพิ่งมาเมื่อวานนะครับแล้วเนี่ยแล้ววันนี้ก็ลงไปแล้ว
ตรงนี้ครับ เมื่อวานเนี่ยครับ ดีอากาศหนาว
เย็นมากครับตื่นมาเมื่อเช้าแบบโอ้โห
มา4 วันวันนี้เพิ่งหนาววันแรก
เพิ่งเย็นครับ
หนาวนี้
เพิ่งเย็นครับวันนี้
พักที่ไหนเนี่ย
เมื่อคืนไปพักบนแม่แตงค่ะ
ครับ
ใช่ไม่เย็นเลย
แต่ครับผมแต่ยังไม่เย็นเท่าวันนี้ครับ โอ้
เดิน
ถ้าเดินลงนี่กิ้ง
ลัดมาเมื่อกี้ป้าบอกถ้าเดินตรงไปนะ เจอเข้าไปเลี้ยวซ้ายก็เดินถึงเลย
เหมือนผมเลยครับเมื่อกี้ก็มีพี่บอกว่า500 เมตรเองเดินได้เจอทางแล้วไม่เอาแล้ว <laughs> เมื่อกี้เกือบเดินแล้วนะ
เกือบเดินแล้วเจอนี่ใช่ไหมครับเมื่อกี้ผมก็จะหารถเมื่อกี้อยู่ลงมา
ใช่ ครับผม โอ้ไวกว่าเดินเยอะ ถึงแล้ว
40
ถือตังค์เอ้ยถือกล้องหยิบจ่ายตังค์ ขออนุญาตพูดเบาๆเป็นคาเฟ่เป็นกาแฟให้กิน โอ้ ไปไหน ไปไหน จะลุกยังไงล่ะทีนี้ เข้ากระเป๋าเลยไหมลุกไม่ได้นะ นั่งอ้าวนั่งเลย อุ้ยนุ่ม อุ้ยนุ่มมากจะเข้ากระเป๋าโอ้ขนนุ่มมากอ่ะ โอ้แมวที่บ้านไม่นุ่มแบบเนี้ย นุ่มจริง ชาเขียวนี่สวยมากนี่ทุกคนเห็นไหมครับนี่รูปมาไรเดอร์คุกะ เขาเก่งนะ
เก่งจัง
เขาเก่งเลย
ทำรูปหาไรเดอร์เป็นด้วย
ทำเป็นมาไรเดอร์คุกะได้ เป็นไงชาเขียว
อร่อย
หวานปะ
ไม่หวาน ใช่ ก็จะกินแบบไม่ใส่น้ำตาลนะเพราะว่ามันแค่นี้ก็อร่อยแล้ว คือชาเขียวหอมมากแล้วก็แบบนมก็แบบนัว
โอ้อเมริกาโน่หอมจังมันดีมากเลยนะเช้าๆแบบเนี้ยได้จิบกาแฟแล้วได้แบบชมวิวบรรยากาศที่แบบเหมือนหมู่บ้านอะไรนะที่ที่รักบอก
ในการ์ตูนอ่ะมันเหมือนการ์ตูนจิบิ
วิวสุดยอดมากกับการจิบกาแฟไม่ได้หาได้ที่ไหนง่ายๆต้องนั่งรถพี่เก่งมาก่อนถึงจะได้มาดูวิวแบบนี้ได้นะฮะ
อยากเดินมุ้ย
เดินกลับไปเหรอโอเคครับตอนนี้เราออกมาจากร้านระเบียงวิวนะฮะอ่านถูกเพราะว่าป้ายอยู่ตรงนี้เรียกถูกสักทีตอนนี้เรากำลังหารถลงไปข้างล่างซึ่งเราก็ไม่รู้จะทำยังไง
ใช่พี่เก่งบอกว่าตรงนี้จะมีรถผ่านตลอดแล้วก็โบก
ต้องถามเหรอ
โบกลงได้เลย
อุ้ยน้ำไปไหน มาจากฝั่งนู้นแหละนี่ครับ <laughs> ขอบคุณครับ ตกใจ น้ำมาอยากบอกว่าเวลาใครมาแม่กำปองเวลาเย็นๆเนี่ยคุณเตรียมตัวได้เลยน้ำที่คุณอาบน้ำที่คุณล้างมือมันน้ำแข็งมาล้างอ่ะ มันเย็นมากเลยน้ำแบบ เย็นมากเดินเหรอ
เดินประมาณ10 นาที
โหมันมีทางลงที่มันไม่ใช่ทางถนนไหมล่ะ
พี่คะ
<laughs> จริงๆมันเดินลงได้นะแต่ว่าแบบทางมันชันไงทางมันสไลด์ลงอุ้ย
โอ้
มีวัวด้วยที่นี่
มีวัว
มีวัวโอ้ มันเดินตัวตรงไม่ได้เลยมันต้องเอียงอย่างเงี้ย
ถึงแล้วค่ะ
รถที่ละไปด้วยได้ไหม
ไปด้วยได้ไหม
นี่ลงไปข้างล่างใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยได้รถแล้วครับ ฮึบ เฮ้ยที่โอ้ที่รักขึ้นได้ไหมกระโปรง
ได้ได้
เกือบแล้วเกือบต้องเดินยาว
คนเยอะมาก
โอ้
ไหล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 
โอ้ไหล อันนี้เป็น <laughs> ต้องเหยียดเอาขาเหยียดอย่างนี้อันนี้คือพี่เขาน่าจะไม่เหยียบคันเร่งเลยเหยียบเบรกอย่างเดียว
โอ้ย
โอ้ยหัวโขก โอ้ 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 พี่เขาหายขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เจอมาใบหนึ่งครับ
เพราะว่าสองคนค่ะ
2 คน
80อ๋อ20 บาทพอ
อ๋อขอบคุณครับ
อ้าว ขอบคุณค่ะ
ใจดีมาก2 คน20 บาทแนะนำนะฮะถ้าเกิดใครที่ไม่อยากขับรถขึ้นไปเองเพราะว่าเมื่อเผื่อมาทางมันอันตราย
ชันมาก
แล้วข้างบนมันไม่ค่อยมีที่จอดรถนะจริง
อืมนั่งรถไปดีกว่า
นั่งรถไปดีกว่าและราคาไม่แพงเก็บของมาแล้วเรียบร้อยฮึบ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  นี่ผมเดินมาคนเดียวเลยอ้าวหาย เนี่ยเดี๋ยวรู้เลยลากกระเป๋าขึ้นทางชันเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย หนักไหม
ไม่นาน
เฮ้ยไม่หนักได้ไงวะนี่นะฮะคุณแม่เขาให้เรามาจอดรถตรงใกล้ๆที่พักจริงๆมันจะมีที่จอดสูงกว่านี้แต่รถเราขึ้นไปไม่ไหวนั่นไปแล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับโชคครับน่ารักมากที่พักที่นี่แบบคุณแม่เขาน่ารักมากโอเคฮะไม่ลืมเลยนะฮะ
อืม
พอถ้าลืมก็ฝากไว้เลยแล้วกันนะครับสักวันหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเอาแล้วเดี๋ยวเราจะไปแวะอะไรนะสวนสตรอเบอรี่
ใช่
อาจจะไม่แวะไม่นานแต่ว่า
ใช่อยู่จากนี่ไม่ไกลประมาณ5 กิโล
คือที่มันแวะได้เพราะว่ามันเป็นทางผ่านที่เรา
ทางผ่าน
กลับอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่เผื่อแบบซื้อของฟงของฝากให้ที่บ้านแบบสตรอเบอรี่อะไรเงี้ย
ใช่ โอเคครับไปเจอกัน โอเคฮะเราถึงไร่สตรอเบอรี่นะฮะนี่
เห็นไหม
มีป้ายมาเริ่มเลยอันนี้น่าจะเข้าไปถ่ายรูปได้ค่าเข้าชม20 บาทอุดหนุนร้านเข้าฟรีอุดหนุนอยู่แล้วครับ
จะอุดหนุนก่อน
อุ้ยสวยมากมีหลายสีด้วยอ่ะ
อืม
ก็คือใส่เสื้อสีไหนมาถ่ายได้หมดอ่ะเอาจริงเราจะซื้อลูกนี้ อันนั้นจะผูกหลังคาได้อยู่เอาไปฝากไงฝากแม่ สวัสดีครับอันนี้ซื้อเสร็จแล้วเข้าไปได้เลยใช่ไหมครับโอเคครับ นั้นเหมาเลย
เหมาเลย
หนูเลือกเลยถ้าหนูจะทานเลยเลือก
มัน เอา 25เลย
เลือกไม่เป็นอ่ะ <laughs> แต่อันนี้แดงจริง
ปกติต้องเลือกยังไงเหรอครับ
ถ้าจะทานเลยก็ให้แดงๆแต่ถ้าจะเอาไปฝากก็จะเอาสีอันนี้จะอยู่ได้อีก2
อ๋อ
วันนะครับ
อ๋อครับ
พรุ่งนี้มะรืนนี้ได้อยู่มันเพราะมันจะแดงขึ้นมานะลูก
อ๋อครับ
มันจะแดงขึ้นมาอยู่แต่ถ้าหนูจะทานวันนี้เลยก็หนูลุงจะแยกให้เป็นข้างล่างนี่เลย
เพราะว่าหนูกลับวันนี้แล้ว
อืม
อ๋อกับวันนี้ได้หมดเลยครับจะเอาสีไหน
ใช่
เอา
ก็ได้
เอานี้ก็ได้
นี่ก็ได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวดูเสื้อ
อาจจะดูเสื้อ
ดู
ด้วย
ด้วยครับ
เสื้อได้เลยครับลูก
ครับผมขอบคุณครับมีเสื้อเด็กจิ๋วด้วย
นี่เหรอแต่แบบนี้น่ารักกว่า
เฮ้ยแต่อันนี้น่ารักนะ
เออใช่
<laughs> อันนี้เราซื้อไม่หวังแบบไม่ถามคนที่ใส่อะว่าแบบ <laughs> ว่าเขาจะชอบไหมเขาชอบสีเขียวเนี่ยน่ารักดี
ลูกอายุเท่าไหร่
หลานค่ะ
หลานประมาณยัง
น่าเกือบ1 ขวบแล้วค่ะ
ขวบ1 ขวบครับ10 เดือนครับเอาตัวนี้ก็ได้ครับ ครับอันนี้เป็นกำไลหรือสร้อยคอนี้ที่นี่ทำเองหมดเลยนะครับอยากได้ตุ้มหู <laughs> อยากได้ตุ้มหู
เอาเลยค่ะต้นหู ใส่ข้อมือนี่
นี่ได้ตุ้มหูอันนี้น่ารักอันนี้ด้วยครับ ทุกคนมันมีแต่ของน่ารักเต็มไปหมดเลยอะ
ใส่ดูก็ได้นะคะลูกเป็นงานละเอียดเลยค่ะ
ดูสิ เนี่ยฮะเราออกมาจากซุ้มของที่ซื้อมาแล้ว <laughs> ซื้อมาเยอะมากคือคุณลุงกับคุณป้าที่นี่ใจดีมากนะฮะลดราคาให้เรา <laughs> เยอะมากแต่ของฝากมันน่ารักจริงอะถ้าเกิดเราซื้อของเนี่ยเราสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้เมื่อกี้ผมได้ชื่อดอกไม้มาแล้วดอกก็
แต่จริงๆถ้าไม่ซื้อก็เข้าไปถ่ายรูปได้นะแต่ว่า เออค่าเข้าคนละ 20 บาท
ค่าเช่า 20 บาทอยากให้ทุกคนแวะมาจริงๆเพราะว่าคุณป้าคุณลุงน่ารักสุด
อ้าวสตรอเบอรี่เห็นแดงๆใช่ใช่ใช่
ๆอ๋อนี่คือต้นสตรอเบอรี่เหรอเคยเห็นแต่ในเกมไม่เคยเห็นของจริง
นู่นแล้วนั่นสตรอเบอรี่
ขวดน้ำเปล่าที่นี่เท่มาก
From the Australian bank to Wise
เฮ้ยขวดน้ำเปล่าถ้าไม่บอกน้ำเปล่านี่ไม่กล้ากินนะนึกว่าน้ำอื่นน้ำเปล่า
using And then Wise takes about 30 seconds to process that the baht to your Thai bank account. Again, you can also
จะบอกกับกล้องเฉยๆว่าร้านเนี้ยมันไม่ได้ดูเป็นแบบคาเฟ่จ๋า
มันเป็นบ้าน
มันเป็นเหมือนเป็นบ้านแล้วก็เปิดเป็นร้านกาแฟร้านน่ารักมาก ขอบคุณครับ
House Blend นะครับ
เอาเป็นนะครับอันนี้ถามหน่อยได้ไหมครับว่าถ้าจะมานี่ต้องมาจากซอยไหนเหรอครับอันนี้เรียกซอยอะไรครับ
ซอย3
ซอย3เป็นหมู่บ้าน
ชื่อหมู่บ้านชื่อ Highland Blue House ครับ
ขาวครับ
ซอย3ที่จริงมันเข้ามา ทะลุถึงกันหมดแต่ว่าซอยถ้าไปทางนี้มันจะตันหมดเลย
อ๋อครับ
มา
ไปผิดซอยมาแล้วทีนึง <laughs> อ๋อแล้วก็จริงๆแล้วรถนี่ที่พี่บอกคือมันสามารถเข้ามาจอดได้เลย
ได้ครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยกล้าเข้ามาจอดครับเพราะว่ากลัวแบบ
เออ ผมก็ไม่กล้าเข้ามาเลยเมื่อกี้ครับโอเคครับขอบคุณครับ
จอดได้ก็ได้ ได้เข้าได้ครับ ถ้ากลับรถก็กลับตรงนี้ได้ครับเพราะว่าฝั่งนั้นจะ
อ๋อมันจะกลับง่ายกว่าอ๋อโอเคครับขอบคุณครับ ของเน่มาแล้วฮะคุณเน่สั่งอะไรไป
ข้าวหน้าแซลมอน
แต่เป็นข้าวหน้าแซลมอนที่แบบดูดีมากอ่ะอยากชิมอยากชิมอยากชิมบ้างอยากชิมบ้าง
หิวมาก
That's one idea.
มากินก่อนเลย
I just saw like a granny flat
กินบ้าง
for
Oh yeah, so where I live.
Yeah, and I was like,
เป็นไง
Yeah, I was like, it's exactly,
อร่อยไหม
it's nicely furnished, clean.
ไหนชิมฮะ
Yeah.
โอ้ อร่อยจังโหอร่อยมากทุกคนวาซาบิหอมแล้วก็แซลมอนมันขาวเลย โอ้ยของผมมาแล้ว ครับอันนี้ชื่ออะไรนะครับ
นี่ chili scrambled egg
ครับผมขอบคุณครับ ขอผมกลัวพูดไม่ถูกเอง
ความเอกเหรอใช่ปะ
ใช่ chili scrambled egg นี่น่าจะถูกนะ มีเกลือกับพริกไทยมาให้ด้วยชิมซอสก่อน นี่ซอส
Very little,
Yeah.
but you make back your
อร่อยให้ชิมซอสตักซอสไปชิมก่อนนี่ตรงเนี้ยเอาแค่ซอสอ่ะ
Idea.
ไม่แลก ขนมปังอะไรสักอย่างที่พี่เขาแนะนำมาที่เขาบอกว่าจะเป็นขนมปังที่แบบหนึบกว่าปกติ โอ้เสียงขนมปังกรอบมากขอบขนมปังแบบดีอย่างดี อันนี้แนะนำต้องสั่งเราจะกินทุกอย่างให้ครบดูนะ สัมผัสการตัดเนี่ยตัดดูเสียง ขนมปังมันนุ่มไปเลย คำใหญ่ อันนี้กินทุกอย่างมีทุกอย่างคำเงี้ยวไข่ขนมปังเนื้อ อร่อยมาก
I get it that you just want some money. I'll give you 1,000 baht. That's fine. Just don't make me line up here for 3 hours to get
โอ้โห มันลงตัวไปหมดเลยอะ
You know, it's bizarre.
โอ้โหความอร่อยระดับเนี้ยกับราคาโคตรคุ้มบอกเลยอยากให้ฟังเสียงขอบขนมปังฟังเสียงขอบขนมปัง
No. And they're trying to change it to make that safe. And it's like, oh, it's
ไม่รู้จะได้ยินไหมเนาะแต่มันอร่อยมากกินได้ทุกวันอะอันเนี้ย
I get it.
แบบสมมุติถ้าอยู่ที่เนี่ยพี่เขาคงต้องเบื่อหน้าเขาอะ ไอ้เม้งมาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาเมนูเดิมๆด้วยอยากให้ทุกคนมากันนะฮะร้าน Sun to the Moon อร่อยมากกาแฟดีอาหารอร่อยที่จอดรถมีไม่ไกลจากสนามบินด้วยนะสมมุติถ้าใครลงจากสนามบินมาเลยอะไม่ไกลจากสนามบินมาง่ายมาก
ยัง
ยังครับ
อันนี้จะเป็นไอศครีมแซนด์วิชนะคะลูกค้าสามารถเลือกไอศครีมแล้วก็เลือกบิสกิตได้เองแล้วก็ฟรีซอสท็อปปิ้งค่ะเลือกกี่อย่างก็ได้
ตอนนั้นเอาแต่ซอสกับท็อปปิ้งครับ
ใส่ไม่ดี
<laughs> ก็เขาบอกฟรี
ตัวที่ขายดีจะมีมาร์กอยู่ค่ะลูกค้าเป็นตัวขายดีอะค่ะ
เอา banana peanut butter ก็ได้
ค่ะ
อะไรนะฮะสั่งมานี้เป็นอะไรนะ
อร่อย อันนี้เป็นไอติมกล้วยค่ะแล้วก็เป็นบิสกิตติมช็อกโกแลตแล้วก็ราดซอส dark choc แล้วก็ใส่ honeycomb honeycomb คืออะไรไหม
อ๋อ มันสามารถเลือกบิสกิตข้างๆได้ด้วย
ใช่ ใช่ใช่ใช่เขาจะเลือกไอติมก่อน
เลือกไอติมก่อน
แล้วก็เลือกบิสกิตข้างนอกว่าแบบจะเอารสอะไรมันมีเยอะอะ
แต่ชอบแพ็กเกจอะแพ็กเกจแบบน่ารักมากอะนี่ กินตาม อ่านว่าอะไร
กินตามอัธยาศัย
กินตามอัธยาศัย
ภาษาไทยยังอ่านไม่ได้เลย
แค่นี้กูยังอ่านไม่ออกเลยเหรอวะนี่ไงชื่อ IG ตรงนี้นะฮะ search ได้ที่ชอบนี่ชอบฝั่งนี้ The time you enjoy เนี่ยเฮ้ยก็อ่านภาษาอังกฤษไงครับคือผมเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยผมเลยอ่านภาษาไทยไม่ออกแปลว่าอะไรอ่ะ <laughs> คือผมเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยผมเลยอ่านภาษาไทยไม่ออก
อืม
เป็นไง มีกลิ่นกล้วยไหม
อืม
รู้สึกมันแปลกตาเพราะว่ามันเป็นรสกล้วยแต่มันไม่มีสีเหลืองไง
มันเป็นกล้วยอร่อยไม่ กล้วยมันไม่ใช่สีเหลือง
เออ
กล้วยมันสีขาว
<laughs> เออว่ะเออกล้วยเป็นสีเหลืองนี่ว่ะเออลืมว่ะ สีเหลืองมันเปลือก อืม อืม
อืมไอติมกล้วยมากอ่ะ
มีกลิ่นกล้วยแบบอร่อยมากโหเย็นๆเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องกินตาม
เข้าใจแล้ว <laughs> ว่าทำไม อืม
ไอ้ขอบขอบอะอร่อยมากเลยอะคือไอติมมันหอมแล้วก็โดนขอบขอบเขาเรียกเลย บิสกิต
บิสกิต
อร่อยมากเลยอะอันนี้คุ้มแล้วกับการที่เดี๋ยวแวะก่อนถึงสนามบินคิดว่าถ้าไปสนามบินอาจจะเสียใจเนี่ยไม่ได้มาแวะกินก่อนโหอร่อยจริงนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราไปสนามบินแล้วใช่ไหมหลังจากนี้
อืม
ไม่ได้แวะที่อื่นแล้วนะเดี๋ยวไปเจอกันสนามบินดีกว่าครับเราถึงสนามบินแล้วฮะตอนนี้กำลังจะเอารถเช่าคืนแดดร้อนมากตอนนี้ขาวแบบขาวจั๊วโอเคครับขอบคุณครับต่อไปเราจะต้องรีบเข้าไปเช็คอินนะฮะเพราะกลัวไม่ทัน
อืม ขอบคุณนะคะ
โอเคครับหลังจากที่เราขึ้นเครื่องบินแล้ว <laughs> เราก็มาลงดอนเมืองแล้วเราก็กลับมาที่บ้านแล้วเรียบร้อยนะฮะสภาพก็ดูเหนื่อยดูหน้าก็รู้ดูเหนื่อยแล้ว
ยมสุดๆ
เราก็จะมาพูดสรุปการไปเที่ยวของเรา4วันเราจะพูดเป็นภาพรวมนะแล้วให้เจาะลึกคงไม่พอนะเวลาดูกันทนดูกันได้เวลาชั่วโมง
<laughs> ทริปนี้เป็นยังไงบ้าง
สนุกนะปกติไม่ค่อยได้เที่ยวไงแล้วครั้งนี้ก็ไปเที่ยวเชียงใหม่ครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกมากๆอ่ะรู้สึกว่าสนุกจริงๆถึงเราจะตื่นเช้าทุกวัน
อืม เออ
แต่ก็ไม่เหนื่อย
รู้สึกว่าใช้เวลาคุ้ม
<laughs> สนุกจริงอ่ะ
แล้วก็แบบรู้สึกว่าตั้งแต่ไปเที่ยวด้วยกันมาทริปนี้เป็นทริปที่สนุกที่สุด
อืม
เออรู้สึกว่า plan ทริปมาดีอ่ะแบบไม่ได้เหนื่อยเกินก็รู้สึกว่าได้ทำอะไรครบอยู่
ได้ทำหลายอย่างด้วย
ใช่ อืม
ทำมากกว่าแผนด้วยบางวัน
อื พูดถึงความประทับใจแต่ละวันว่าวันที่1 2 3 4อ่ะใครชอบอะไรมากที่สุดเริ่มที่ที่รักก่อน
อ่า วันแรก
วันแรก
ถ้าชอบนะวันแรกชอบกาแฟคือวัน
ร้านไหน
มันเลือกไม่ได้สิ
วันแรกเราไปแค่สองร้าน
ใช่แต่ว่าแบบที่พอไปถึงเชียงใหม่อ่ะแล้วเราไปหาอะไรกินอย่างแรกอ่ะพอเป็นกาแฟแล้วก็รู้สึกว่ากาแฟเชียงใหม่อร่อยนี่หว่า
มันแบบเป็นการเริ่มต้นวันที่ดีอ่ะเออ
ใช่ ฮะแล้วของที่รักอ่ะ
ชอบข้าวซอยลุงประกิต
อืมแต่ข้าวซอยลุงเมื่อกี้อร่อย
<laughs> อร่อยมากไม่เคยกินข้าวซอยรสนั้นเพราะว่ามันเผ็ดแล้วมันแบบบางคนอาจรู้สึกว่ารสชาติมันเข้มจัดไปเพราะว่ามันแบบมันเผ็ดแล้วมันก็
อืม
มันคือมันถึงเครื่องอ่ะแต่ไม่กินเผ็ดนะแต่ข้าวซอยลุงประกิตแบบเป็นข้าวซอยที่ไม่เคยกินรสชาตินี้มาก่อนคือมันเข้มข้น
อ่า มัน ใช่มันอร่อยนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่กินข้าวซอยเลยผมไม่เคยกินข้าวซอยมาก่อนแล้วผมก็กินข้าวซอยลุงบังกิจแล้วก็เอออร่อยว่ะอันนี้คือของวันแรก
อืมแล้วก็วันที่สอง
ถ้าวันที่สองก็คงต้องชอบธรรมชาติไม่ใช่ธรรมชาติหมายถึงวิวนะหมายถึงที่เราพักอ่ะเขาชื่อ
ธรรมชาติโฮมสเตย์ใช่
อ่าชอบมากเลย
เหมือนกันเขาก็ชอบเออตอนที่กินหมูกระทะ
ไม่ได้แค่ชอบอาหารนะชอบพี่ที่นั่นอ่ะเออ
ชอบบรรยากาศใช่พี่เขาต้อนรับเราอบอุ่นมาก
พี่ที่ดูแลเราอ่ะเขาน่ารักมากเลยแบบว่าผมเดินมาเอาของที่รถใช่ไหมครับแล้วผมก็เดินกลับมาหาบ้านผมเดินเข้าผิดหลังเลยแล้วผมก็ได้ยินพี่เขาเรียกว่าหลังนี้หลังนี้หลังนี้
อืม
ผมนึกว่าพี่เขาบอกคนอื่นผมก็เดินเข้าไปปุ๊บเดินเปิดประตูด้วยนะบ้านหลังข้างๆเข้าไปอ้าวเน่หายไปไหนวะเออเอาผิดหลังเองกูอ๋อแล้วก็อ๋อพี่เขาเรียกกูดีกว่า นั่นรู้สึกว่าพี่เขาน่ารักมากเลยวันที่สามเหรอยากเลยมันเยอะอะ
วันที่สามเป็นวันที่เขาชอบมากที่สุดเพราะว่าเช้ามาดริบกาแฟแล้วก็กินอาหารเช้าที่ธรรมชาติโฮมสเตย์ใช่ไหมแล้วเราก็ไปไร่ชา
อ่า เขาชอบไร่ชาเขาชอบไร่ชามาก
เขาชอบทั้งวัน
<laughs> ถ้าชอบทั้งวันก็ได้ไม่ผิดเขาแค่บอกว่าเขาชอบไร่ชานะแต่จริงๆแล้ววันที่สามดูเป็นวันที่คุ้มที่สุดนะเพราะว่าเราลงจากที่หนึ่งเพื่อไปขึ้นอีกที่หนึ่ง
อืมเพราะว่าเราไปไหนที่ <coughs> อืม ใช่เพราะว่าระหว่างทางเราก็แวะในเมืองด้วย
ใช่
อืม
ส่วนวันสุดท้ายวันที่สี่วันนี้นะนับวันนี้เลย
วันสุดท้าย วันนี้ก็ชอบมากเหมือนกัน
ชอบชอบ
<laughs> ชอบตั้งแต่เช้าเลยอะที่ที่พักทำอาหารไว้ให้อ๋อใช่ระเบียงวิวชอบชอบร้านนั้นมากชอบร้านระเบียงวิวมากรู้สึกแบบ
น่ารัก ชอบ ชอบน้องแมวมากครับ
อืม <laughs> แปะคลิป
ชอบ ชอบน้องแมวมากๆ
<laughs> แบบบรรยากาศมันอบอุ่นมากเลยอะมาก
คือ เห็นไหมบอกแล้วว่าถ้าจะให้เลือกแต่ละวันมันเลือกไม่ได้หรอกทั้งทุกวันอ่ะมันชอบทั้งวันเลย
อืม อ๋อแล้วก็ร้าน
Sun to the Moon
Sun to the Moon
อันนี้ชอบมากเลย
แนะนำค่ะ
คือกาแฟดี
<laughs> ใช่ใช่ใช่อาหารดี
อาหารอร่อย <laughs> คือบรรยากาศดีมากๆอ่ะมันแบบมันเป็นบ้านดีอ่ะมันเหมือนเราไม่ได้เข้าร้านกาแฟอ่ะมันเหมือนเราเข้าบ้านเพื่อน <laughs> แล้วเพื่อนทำกาแฟอร่อย
อืมจริงใช่ เออ
ข้าวให้เรากินที่โคตรอร่อยอะไรเงี้ยชอบมากชอบบรรยากาศแบบนั้นจริงๆประทับใจทุกวันเลือกยากนะถ้าจะให้เลือกอ่ะเลือกไม่ได้หรอกโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะฮะรอบหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมดูกันด้วยนะฮะแล้วไม่รู้ด้วยจะไปเที่ยวเมื่อไหร่เพราะว่าหมดตังค์ละ เจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.